สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อาร์ จี เอ็ม Gamer นะครับ คลิปที่แล้วผมได้ทำวิธีการสอนเปิดเซิร์ฟ Garry's Mod แบบง่ายๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเกม No More Room in Hell นะครับ เราก็จะคลิกไปที่ไอคอน Open Network and Sharing Center Change Adapter Setting เราคลิก ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ต่อด้วย Detail ครับ อันนี้เราก็จะจำตรงนี้ไว้นะครับ ไอ พี วี โฟร์ address กับ default gateway ถ้าจำไม่ได้ก็จดเอาหรืออาจจะเปิดทิ้งไว้นะครับ ต่อจากนั้นเราคลิกที่เบราว์เซอร์ของเราครับ เราใส่เป็น ไอ พี วี โฟร์ default gateway นะครับ ของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนผมนะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้ส่วนมากจะเป็นแอดมิน แล้วก็ password แล้วแต่ตั้งไว้ตอนครั้งแรกนะครับ ครั้งที่แล้วตอนเปิดเซิร์ฟ Garry's Mod ผมได้ใช้เราเตอร์เป็นของ Billion ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นของ ASUS ก็ทำงานโอเคครับ เป็น system ใหม่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ จาก สองจุดสี่ นะ ปกติก็จะเป็น สองจุดสี่ อ่าของผมก็จะมี interface แตกต่างไปจากของทั่วไปนิดหน่อย ผมก็จะคลิกไปที่ WAN นะครับ ต่อด้วย Virtual Server slash port forwarding ครับ อันนี้เราต้อง enable port forward ไว้นะครับ เป็น yes แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เอาครับ server name ก็จะเป็น no more room in hell นะครับ port range ก็เป็น สองเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า local ไอ พี จะดูได้ที่นี่ครับ ไอ พี วี โฟร์ address ครับ ของผมก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์ local port เราทิ้งไว้ protocol เราเอาเป็น both นะครับ หลังจากนั้นเรากด add นะครับ ผมจะไม่ทำเพราะว่าตัว Garry's Mod กับตัว No More Room in Hell port range มันเหมือนกันนะครับ port range ตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้เพื่อสร้างเซิร์ฟได้นะครับ เซิร์ฟเกม โอเคครับ อ่า ผมจะกด add ไปก็แล้วกันนะ แต่มันบอก add ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ หลังจากนั้นผมก็ ปิดนะครับ ปิดให้หมดเลย เข้าไปที่ Steam แล้วก็เปิดตัวเกมได้เลยครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่เรา เข้ามาในตัวเกมนะครับ เราก็เข้าไปที่ create server map ตรงนี้แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ เป็น map อันไหนก็ได้ ผมจะเลือกเป็น map Silent นะครับ เกมตรงนี้ ตั้งชื่อได้ครับ ผมผมก็จะเป็น channel ผมแล้วกัน อาร์ จี เอ็ม Gamer ตรงนี้ Max Player เอาเป็นหนึ่งก็ได้เล่นคนเดียว ผมไม่ใช่นะ สร้างเซิร์ฟ สิบสามคน สี่คนตามใจ ผมสร้างเป็นแปดแล้วกัน Password เราไม่มีนะ ไม่อยากจะใส่ password Time per map ตรงนี้คือ map หนึ่งคุณจะสามารถให้เวลากับมันได้เท่าไหร่ อันนี้เซตไว้ปกติเป็นที่ ยี่สิบ นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราคลิก start ได้เลยครับ ตัวเซิร์ฟมันก็จะค่อยๆ run นะครับ ก็เหมือนเวลาคุณเข้าตัวเซิร์ฟของคนอื่นครับ มันก็จะ run แบบนั้นแหละครับ ค่อยๆโหลดนะครับ พอดีว่าช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดี คอมก็เก่านะครับ โอเค หลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็กดจอยเกมได้เลยครับ หลังจากที่เลข cooldown นี้เสร็จ เราก็พร้อมแล้วครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นไม่ไม่เคยรู้อะไรมาก ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน โอเค หลังจาก ที่เรารอมัน cooldown เสร็จนะครับ เราก็สามารถเล่นได้ให้เพื่อนจอยได้ครับ อันนี้คือเราสามารถให้เพื่อนจอยมาได้แล้วนะ โอเคครับ คลิปผมก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ